เครื่องบดกระเทียมนี้ใช้งานได้ดีมาก ปกติใช้มันสำหรับบดกระเทียมพริกหรืออะไรก็ตาม ไม่แสบตาไม่แสบมือ ผลลัพธ์ก็ดีมาก ปกติบดเนื้อทำอาหารเสริมก็ไม่มีปัญหา เพียงสิบวินาทีก็เสร็จแล้ว และบดได้ละเอียดมาก สิ่งเล็กๆนี้มันสุดยอดจริงๆ บ้านเรากินข้าวก็พึ่งมัน ใส่กระเทียมและพริกลงไป ปิดฝาให้ดี กดเบาๆ สักพักก็เสร็จแล้ว คราวนี้ไม่ต้องสับด้วยมืออีกแล้ว ไม่เพียงแค่ประหยัดแรงแต่ยังไม่แสบมือด้วย ยังสามารถใส่เนื้อเข้าไป บดเป็นเนื้อสับได้อย่างรวดเร็ว ทำอาหารเสริมให้ลูกน้อยก็ไม่มีปัญหา มีอันหนึ่งในครัวจริงๆช่วยประหยัดเวลาได้มาก
ในที่สุดก็เจอเครื่องบดกระเทียมที่ใช้งานได้ดีแล้ว เมื่อก่อนทุกครั้งที่สับกระเทียมมือก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นกระเทียม และยังสับไม่สะอาด มันลำบากจริงๆ จนกระทั่งได้ใช้เครื่องบดกระเทียมนี้ มันสะดวกมากจริงๆ การกดด้วยมือช่วยควบคุมแรงได้ ทำให้บดกระเทียมได้ง่ายๆ ขนาดเท่าฝ่ามือ วางที่ไหนก็ไม่เปลืองพื้นที่ ปกติทำกระเทียมบดพริกสับเนื้อสับก็สะดวกมาก เพิ่มความลึกและความหนา ยังเป็นวัสดุกระจก ทำความสะอาดง่ายด้วย
เครื่องบดกระเทียมไฟฟ้านี้ สามารถพูดได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ทุกครัวต้องมี เป็นผู้ช่วยทำอาหารที่ดี มีมันแล้วสะดวกมาก บดกระเทียม ขิงสับ พริกสับก็ใช้งานได้ดีมาก ในครัวที่ต้องการสับเครื่องปรุง ใช้มันช่วยทำให้เสร็จ มีเด็กก็สามารถใช้ทำอาหารเสริมได้ ไม่มีปัญหาเลย มันใช้งานได้ดีจริงๆ และมันชาร์จด้วยไฟฟ้า ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้หนึ่ง เดือน แต่มีข้อเสียอย่างเดียว คือราคาถูกเกินไป เหลือเพียงสองร้อยชิ้นสุดท้าย และยังเป็นราคาต่ำสุด ถ้าพลาดไปจะหาไม่ได้อีกแล้ว รีบกดลิงก์ด้านล่างเพื่อดูเลย
ผมให้คำสัญญากับคุณ คือว่าหลังจากที่คุณได้รับสินค้า ได้รับผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว ถ้าคุณต้องการคืน ผมก็จะให้คุณคืนโดยไม่มีเหตุผล เราทำเพื่อชื่อเสียง ถ้าคุณไม่พอใจ ส่งคืนมาได้เลย ผมจะคืนเงินให้คุณทั้งหมด ไม่พอใจคุณส่งคืนมาได้เลย คุณไม่มีอะไรเสียหาย ยังได้ทดลองใช้งานด้วย